สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ วันนี้น้ำมีสิงห์นะคะ ทุกท่านสิงห์งาแกะนะคะ แล้วก็มีดสาริกามาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ วันนี้ นะคะ เล็กๆเนี่ยค่ะ มีดสาริกานะคะ สวยงามมากๆเลย ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ หรือแอดไลน์มาดูเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ นะคะ มีดสาริกานะคะ ทุกท่านมีดเล่มนี้นะคะ เท่ากันเป๊ะเลยนะคะ ทุกท่านแต่ว่าความยาวความสั้นหรือว่าใบนะคะ เพราะมีดเล่มนี้เป็นของคุณตาคุณยายที่ตระกูลเก่าแก่รับราชการนะคะ ทุกท่านนะคะ สวยทั้งสองเล่มเลยนะคะ มีดสามกษัตริย์ มีดสาริกานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ข้างก็จะไม่สั่นไม่คลอนนะคะ มี นี้นาคนะคะ นาคเงินทองนะคะ ทุกท่านนะคะมีดสามกษัตริย์ เสมาใบโพนั่นเองโพเต็มใบนะคะ ทุกท่านนะคะ สวยงามมากๆเลย ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ นี่ค่ะ แต่ก่อนท่านรับราชการนะคะ ทุกท่าน บารมีนะคะ ทุกท่านณเมตตานะ ส่วนมากก็จะมีคนละ ท่านเป็น นายทหารชั้นใหญ่นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ท่านรับราชการนะคะ ท่านสั่งทำแล้วก็ไปให้หลวงพ่อ อธิษฐานจิตปลุกเสกนะคะ ทุกท่านสมัยก่อนที่คนจะ ครอบครองได้ก็คือคน คฤหบดีหรือว่าคนมีตตังหรือว่าตระกูลเก่าแก่ที่ มีเงินเนาะนะคะ ที่จะบูชาแล้วก็ได้บูชาท่านไปแล้วก็ไปครอบครองและเสริมบุญบารมีนะคะ ทุกท่านนะเมตตาแล้วก็มีอำนาจนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ แล้วก็พุทธคุณของหลวงพ่อเดิมท่านปกปักรักษานะคะ แล้วก็พุทธคุณสูงส่งมากๆเลย ไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ทุกท่านลมพัดลมเพหรือว่าคุณไสยคนโดนของนะคะ ส่วนมากก็ จะเอาไว้ ประดับบุญบารมีนะคะ ทุกท่านที่ น่าเมตตานะคะ ทำมาหากินให้ขึ้นเจริญรุ่งเรืองด้านการงานนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะนี้น้ำมีสิงห์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สิงห์สวยงามมากๆเลย สิงห์เก่าแก่นะคะ สิงห์เก็บนะคะ ทุกท่าน เขาเก็บไว้นะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เก่าเก็บแล้วก็ถูกแดดถูกลมเนาะสมัยก่อนเขาเก็บไว้บน ตรงหิ้งพระนะคะ ใส่กล่อง นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ก็จะโดนความร้อนโดนผ่านลมผ่านความร้อนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักทายน้ำมานะคะนี่ค่ะเอาเราไปใส่กรอบใส่คอนะคะ พุทธคุณเหมือน มีดทุกอย่างเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เหมือนมีดทุกอย่างเลยนะคะ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมคุยราคาได้นะคะ ราคาไม่สูงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สิงงาแกะ สามขวัญสวยงามมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเอาไปใส่ทำเป็น ใส่สร้อยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ของคอเนาะ เราไปไหนมาไหนหรือว่าขับรถเดินทางใกล้ไกลกลางค่ำกลางคืนเนาะ ป่าพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยนะคะ ทุกท่าน คนโดนของอะไรอย่างนี้นะคะ เราป้องกันไว้เนาะ ทุกวันนี้ยังมีอยู่นะคะ ทุกท่านนะคะ เราบูชาสิงห์หลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่าน ไปไหนมาไหนแล้วคล้องคอไว้นะคะ ปกปักรักษานะคะ ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากครอบครัวเราหรือว่าตัวเรานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สนใจทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย สิงงาแกะนะคะห้องหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เล็กๆเท่า น้ำจะให้ดูเท่าเหรียญ5นะคะ ใหญ่กว่าเหรียญ5นิดนึงนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ถ้าเป็นเหรียญ10นะคะ เป็นเหรียญ10ก็จะประมาณ นะคะ เล็กๆนี่ค่ะ เท่านี้เลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ ท่านส่วนมากรับราชการนะคะอำนาจบารมีนะคะ ทุกท่านนะคะ สิงห์เป็นเจ้าป่านะคะ ทุกท่านค่ะ ครอบคลุมได้ทั่วจักรวาลเลยนะคะ ทุกท่านพุทธคุณของท่านนะคะ สนใจทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เล็กๆนะคะ ใส่คอนะคะ ทุกท่านนะคะ จะมีกรอบ ไปให้ ร้านที่ร้านทองนะคะ ใส่กรอบนะคะ ทุกท่าน จะดูสวยงามมากๆเลย ใส่กรอบแล้วก็จะใส่คอ แล้วแต่ ทุกท่านชอบกรอบแบบไหนหรือว่า กรอบเงินกรอบทองหรือว่าใส่สแตนเลส แบบหรือเป็น จะเป็นเม็ดๆแบบล้อมไปด้วยเพชรอย่างนั้นก็สวยงามนะคะ ทุกท่าน จะมีให้เราเลือกหลายแบบเนาะจ้ะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้ น้ำก็ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ